วันนี้ Highway News มากันที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหนึ่ง สายอินบุรีเชียงใหม่ เป็นทางหลวงแผ่นดินที่เชื่อมการคมนาคมระหว่างจังหวัดในภาคกลางกับจังหวัดในภาคเหนือ โดยเริ่มต้นจากทางแยกต่างระดับอินบุรี ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสอง ทางหลวงสายเอเชีย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ปลายทางบรรจบกับถนนสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีระยะทางโดยรวมประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ลักษณะโครงสร้างถนนขนาด สอง ช่องจราจรวิ่งสวนทางกัน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ได้มีการปรับปรุงขยายถนนขนาด สี่ ช่องจราจรแยกไปกลับเป็นช่วงๆ ปัจจุบันกรมทางหลวงได้ดำเนินการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง สายอินบุรี อำเภอสากเหล็ก ตอนแยกอินบุรีบ้านหนองบัวทองรวมระยะทางยาว ยี่สิบแปด กิโลเมตร โดยแบ่งการก่อสร้างเป็น สอง ตอน ซึ่งจะขยายช่องจราจรจาก สอง เป็น สี่ ช่องจราจร ไปกลับข้างละ สอง ช่อง กำหนดแล้วเสร็จ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการเดินทาง และการขนส่ง ระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือ เพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ สนับสนุนการท่องเที่ยว และทำให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยทั้งนี้กรมทางหลวงขออภัยในความไม่สะดวกระหว่างก่อสร้าง และขอให้ผู้ใช้ทางปฏิบัติตามป้ายเตือน ป้ายแนะนำของกรมทางหลวงครับ และหากมีข้อเสนอแนะ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ